ยางโยโกฮาม่าเบิกใหม่ครับ ปี 2023 นะครับ คันนี้คือ Revo 2.8 ขับ 4 Diff Lock รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ เป็น Smart Cab Prerunner มีกล้องถอยหลัง มีกันชนสแตนเลสนะครับ โลโก้ตัว G อยู่ครบนะครับ ตัวรถเป็นสีเทา ตัวรถเป็นสีเทาเดิมๆบางๆนะ ดูสีตัวรถครับ เป็นไงเงาแวบ คันนี้เลขไมล์เพียง 181,000 181,000 นะ ได้เป็นตัว G นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะ ได้เป็นตัว G นี่ 181386 นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ รุ่น G เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ที่เข้าเกียร์ 2 High 4 High และ 4 Low แล้วก็ Diff Lock อยู่ด้านล่างนะครับ Toyota Revo 2.8 ขับ 4 นะ ใครสนใจเดี๋ยวไปชมรายละเอียดพร้อมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ ก็วันนี้รีวิวแบบด่วนเลยนะ5โมงแล้ว แดดส่องแล้ว แต่ว่ารอไม่ไหวนะครับ พอดีซื้อ Revo เข้ามาใหม่นะครับ เป็น 2.8 ขับ 4 นะ เป็น 2.8 ขับ 4 เป็น Smart Cab Prerunner ตัวสูงปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ เป็น 2.8 4 wheel นั่นเองนะ มี diff lock นะครับ หน้าก็เป็นหน้าหล่อหน้า Rocco เลยนะครับ หน้าเป็นปี 2018 นะครับ หน้าเป็นปี 2018 นะครับ ตัวรถสวยๆ เพิ่งซื้อเข้ามาคันนี้นะ ใครต้องการรถขับเคลื่อน4ล้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากนะครับ เพราะว่าได้เครื่องยนต์ 2.8 ได้ตัวสูงได้ขับ 4 นะ เกียร์ manual ด้วย จริงๆ รถขับ 4 ต้องใช้เกียร์ manual นะถึงจะตอบโจทย์นะครับ ด้านหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เรื่องระบบส่องสว่างนะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ cut off คมชัดแน่นอน Daytime Running Light ไฟตัดหมอก ตัวกระจังที่เป็น Gloss High Black นะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาคันนี้ปี 2018 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 181,000 นะ 181 ราคาเสนอขายอยู่ที่ 665 นะครับ 665,000 บาทนะครับ คันนี้ก็รัดด้วยยาง AT นะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ AT ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะ แต่ถ่ายตอนแสงตกดีนะครับ จะเห็นสีตัวรถได้เลยว่ามันสวยเดิมบางนะครับ พวกเงาสะท้อนต่างๆนะครับ เนาะ ใครต้องการ Revo ขับ 4 นะ4คูณ4 diff lock คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวรถออปชั่นแทบไม่ต้องพูดอะไร เพราะว่าจริงๆรถกระบะมันเป็นรถใช้งานนะครับ มันแทบไม่มีออปชั่นอะไรอยู่แล้วนะครับ เป็น drum หลังนะครับ เป็น drum หลังแล้วก็ยางโยโกฮาม่านะครับ ดอกยางก็เหลือๆนะครับนะ ข้างในก็จะมีบังโคลนมาให้อย่างดีนะครับกันมันดีดเข้ามานะครับกันมันดีดเข้ามานะครับ เจ้าของเดิมก็ดูแลรถดีมากๆนะครับ คันนี้ยางเบิกใหม่นะปี 2023 เลยนะ สัปดาห์ที่ 5 ปี 2023 นะครับ ดูเส้นแสงขอบเงาของตัวรถ Revo คันนี้เป็นไงครับ เงาแวบ เงาแวบ สีเดิมบาง สีเดิมบาง คันนี้ผมบอกเลยว่ารถไม่มีกระทบ รถไม่มีกระทบนะครับ รถไม่มีกระทบเลย เซ็นเซอร์ไม่มี คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์พูดทำไม มีกล้อง มีกล้องแล้วก็มีกันชนที่เป็นสแตนเลสนะครับ โลโก้ตัว G อยู่ครบ โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ สีเดิมทั้งคันนี่ดู สีสวยมากคันนี้ สีสวยมากนะครับผมเปลี่ยน location นิดนึงเพราะว่าตรงนั้นแดดมันลงผมถ่ายแล้วมันไม่ไหวร้อนจัด นะครับดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ 4x4 DiffLock นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวฝาท้ายเนาะคันนี้มีกล้องนะครับเป็นตัวสูงรุ่น G มีกล้องอยู่แล้วนะครับพร้อมไฟเบรกไฟเบรกเป็นไฟเบรกเดิมนะครับ Toyota นะครับ liner ก็เป็น liner เดิมออกห้างนะครับออกศูนย์ป้ายแดงมาเลย นะครับ นะรอยพับต่างๆนะครับเดิมนะ อยู่ครบเลยอันนี้ก็มีแกะเปลี่ยนยางเฉยๆนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นตัวตั้มอะไรต่างๆนะตรงนี้ไม่มีสนิมเลยนะ ไม่มีสนิมเลยนะ ถ้าซื้อรถกระบะต้องดูตามพวกนี้นะว่ารถใช้งานแบบไหน นะครับว่ารถใช้งานแบบไหนคันนี้ไม่มีสนิมเลย นะครับ นะรอยพับทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ นะอันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามาตอนแรกมันเป็นคราบอะไรไม่รู้ดำๆตรงนี้ก็พยายามขัดแล้วก็พยายามใช้น้ำยาล้างออกไปพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้เราก็ล้างทำสปาไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับดูหน่อย แห้งๆครับ แห้งๆครับ ท่อไอเสียเดิมนะครับธงเทงเดิมแหนบเดิมนะครับเพลาขับด้านหลังไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับรุ่นนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ถ้าใครเคยไปเที่ยวเขาเที่ยวดอยจะเห็นได้เลยว่ารถ Revo เนี่ยไม่ว่าจะเป็น cab หรือตอนเดียว ถ้าเป็น4 wheel เนี่ยต้องเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ย รถถือว่าสวยนะสมบูรณ์เลยนะแก้มข้างสองฝั่งไม่มีแกะประตูไม่มีแกะซ่อมนะครับรถสวยมากเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะผมถ่ายแบบแดดจ้าๆแบบนี้ นะครับภายในสะอาดตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับซอกแคปเนี่ยเดิมหมด เห็นไหมตรงนี้นะเดิมสนิทเลย นะเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ นะครับด้านล่างเหมือนกัน ด้านล่างเหมือนกันเดิมครบหมดนะครับชายลงชายล่างเนี่ย รถใช้งาน ผมว่าจริงๆรถไม่ได้ไปวิ่งไกลนะแต่รถคันนี้จอดที่กรุงเทพนะ เหมือนแบบ เหมือนเป็นรถพ่อค้าแม่ค้านะประมาณนั้นเลย นะ 2.8 ขับ 4 ตัว G เกียร์ธรรมดา ถ้าใครใช้ 4 wheel เล่นมีเกียร์ธรรมดาน่าจะโอเคกว่านะประตูนะครับเป็นอาร์คชัดเจนนะอยู่ครบหมด นะอยู่ครบหมด นะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับสีนอกสีในเดิมสวยนะสีนอกสีในเดิมสวย นะครับตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะ ตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็ที่ปรับกระจกเนี่ยไม่มีรอยเลย นะเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับซอกประตู นะครับแก้มเนี่ยด้านหน้าฝั่งซ้ายเห็นไหมน็อตไม่มีแกะ น็อตไม่มีแกะแล้วพวกคอนโซลเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยช้ำเลยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยช้ำเลยนะหน้าจอตัวนี้นะครับ touch screen นะมี SD card เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือได้ นะครับแล้วก็ระบบแอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับนะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น power outlet แล้วก็ USB AUX นะครับส่วนด้านขวามือเนี่ย จะเป็นตัวที่ปรับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ 4 นะจะมี 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นรูปล้อ4ล้อตัวนั้นนะครับเขาเรียกว่า diff lock เขาเรียกว่า diff lock นะครับ เอาไว้ใช้ควบคู่กับตัวเกียร์ 4 เลยนะครับผมแล้วก็มีโหมดการขับขี่มีมาให้เนี่ย โหมด IMT แล้วก็ Eco Mode Power Mode นะครับที่เท้าแขนก็ใหม่ๆ ไม่มีฉีกขาด เดี๋ยวหัวเกียร์ถ้าตรงนี้ใครติดก็เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะพอดีรถเพิ่งซื้อเข้ามานะเป็นเกียร์ manual 6 speed เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับคือ diff lock ถ้าใครเคย พอจะทราบข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกตัว diff lock เนี่ย มันจะทำให้ล้อหลังเราอะถ้าสมมติรถเราติดหล่ม ล้ออีกล้อหนึ่งมันจะ ไม่ได้ปั่นฟรีอะมันจะปั่นสมมติข้างหนึ่งติดข้างหนึ่งจะปั่นได้ ถ้ากดใช้ diff lock นะแต่ถ้าเป็นรถแบบปกติทั่วไปล้อตกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันทำอะไรไม่ได้ละ นะมันก็จะค้างตึงอยู่อย่างนั้นเลย นะครับ นะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวขอภายในย้อนแสงนะครับเดี๋ยวดูแผงประตู นะครับ สวยๆกิ๊บๆนะชายประตูเดิมๆ665,000 บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์ผ่อน12,000นะครับหรือใครต้องการซื้อเงินสดคันนี้มี VAT 3.5%นะ เพราะว่ารถเป็นรถประมูลเข้ามานะครับ รถผมซื้อมาจากตัว SIA คันนี้ นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะ 2.8 cab ไม่มีล็อกความเร็วนะ รุ่น 4 ไม่มีล็อกความเร็วนะครับ แต่จะได้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะ รถกระบะจริงๆ ไม่ต้องถามถึงออปชันเลยนะ มันแทบไม่มีอะไรนะมันอยู่ที่การใช้งานเนี่ยเลขไมล์181,386 กิโล นะครับ นะรถสวยๆ บางๆ นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมให้ชมห้องเครื่องนะครับว่ารถคันนี้ สุดจริงหน้าหลังเมื่อกี้ใต้ล่างผมพาดูหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมเข้าใต้ท้องนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันมีเกียร์ 4 เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเยิ้มไม่เยิ้มมันเป็นยังไงไหมนี่ดู เนียนกริบ นะเพลาโคงเพลาขับนะ ตรงเกียร์อยู่ตรงนั้นนะ เห็นป่ะใต้คาน นะครับ เนี่ย แห้งแกก แห้งแกก นะครับคันนี้ราคา 665,000 บาท 665,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเลย นี่ ฝากระโปรงนะ ดูจากด้านบนเลยนะครับแถบสีเขียวอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมขออนุญาตไม่ค้ำแล้วกัน นะครับผมเอามือจับไว้นะครับสติกเกอร์เดิมครบนะครับ สติกเกอร์กลมๆพลาสติกนี่ยังอยู่ครบหมด นะครับ หัวนงหัวน็อต นะดูเป็นไง ไม่แกะไม่ขันนี่โลโก้ toyota อยู่ครบนะครับปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบหมดนะครับ catalytic เดิมอยู่ครบนะครับตรงนี้นะ นะครับฝาครอบโครงครอบเครื่องเนี่ยฝาวงฝาวาไม่มีเปิด ไม่มีเปิดนะครับ แขนซ้ายแขนขวาเดิมสนิท แขนซ้ายแขนขวาเดิมสนิทครับ นี่โลโก้ตัว R อยู่ครบนะครับ left side right ขวาแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ รถกระบะนะโครงสร้างเดิมใช้งานได้จริงนะครับ ต้องคันนี้ 665,000 บาท แผ่นเพจครบนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะ catalytic ไม่มีแกะนะ paint mark อยู่ครบทุกจุดนะครับ วันนี้เอา Toyota Revo คันนี้มารีวิวเพราะว่าตัวขับ 4 เนี่ยผมเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะนะ ตอนที่ลงรูปไปก็มีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาพอสมควรนะวันนี้ก็เลยเอามารีวิว จริงๆ รถยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ นะแต่ว่าเนี่ย5 โมงแล้ว ต้องรีบลงนะเพราะว่าผมว่ามีใครหลาย ๆ ท่านรออยู่ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Revo 2.8 ขับ 4 ตัว G รุ่นท็อปนะครับของขับเคลื่อน 4 ล้อนะสำหรับ